รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ The IDOL คนบันดาลใจครับ รายการที่จะมาขับเคลื่อนความฝันแล้วก็สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกๆคนซึ่งไอดอลที่จะมาพูดคุยกับเราในวันนี้เป็นวาทยกรหรือ conductor ที่เขามีความฝันตั้งแต่เด็กครับว่าเขาอยากจะพิสูจน์ให้กับคนทั่วโลกได้รู้ว่าคนไทยก็มีความสามารถไม่แพ้ชาติใดในโลกเหมือนกัน และวันนี้เขาก็ไปยืนบนจุดนั้นได้แล้วครับแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตเห็นในชีวิตของเขาตลอดระยะเวลา ยี่สิบ ปีในการเดินทางสู่ความฝันของเขาเนี่ย เขามักจะสร้างโอกาสให้กับตัวเองอยู่เสมอครับวันนี้ครับเราจะพาคุณผู้ชมไปพบกับชีวิตที่น่าสนใจของวาทยกรชื่อดังระดับโลกคนนี้กันครับคุณบัณฑิต อึ้งรังษีครับ สนับสนุนโดย Corolla Altis สองจุดศูนย์ ใหม่
หัวใจหลักของ conductor คือความเป็นผู้นำ ทุกคนต้องตามเราหมด มันเป็นความรู้สึกของความมี power ผมอยากจะพิสูจน์ว่าคนไทยเป็นอินเตอร์ได้ ไปคุมวงฝรั่งระดับโลกเนี่ยมันเป็นไปได้
สวัสดีครับพี่บัณฑิตครับ
สวัสดีครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับช่วงนี้
ก็มีงานเรื่อยๆ ผมมีโปรเจกต์หลายโปรเจกต์
ครับ
สนุกสนุกทั้งนั้นเลย
ส่วนใหญ่การทำงานก็จะไปต่างประเทศตลอดเลยเหรอครับ
ใช่ครับ ถ้าเป็นงานการแสดง conducting นะ ส่วนใหญ่อยู่ต่างประเทศ
แล้วทำไมเราไม่คิดว่าจะมีบ้านอยู่ที่ต่างประเทศสัก
มีมีมีอเมริกา
มีเหมือนกัน
ผมทำงานที่อเมริกามาสิบปี ตอนนั้นคืออยู่เป็นอยู่เป็นที่
ลองย้อนกลับไปในช่วงชีวิตวัยเด็กของพี่บัณฑิตก่อนนะครับว่ากว่าจะมาถึงตรงนั้นได้เนี่ยทำยังไงบ้างตอนสมัยเด็กๆนี้เกิดในครอบครัวที่เป็นยังไงบ้างครับ
ครอบครัวคนจีนธรรมดาค้าขาย
ที่บอกว่าที่บ้านค้าขายนี่ขายอะไรครับ
ขายหูปลาฉลามครับเป็นขายส่งเป็นกระสอบกระสอบ
หูปลาฉลามเป็นกระสอบกระสอบเลย
เออมันเหม็นมากเลยในบ้านผมมันเหม็นเหม็น
แล้วเราก็ซ้อมดนตรีอยู่ท่ามกลางหูฉลามกันเหรอครับ
เอ่อก็ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าผมก็มีห้องส่วนตัวเล็กๆของผมผมก็ไปซ้อมในห้อง เล่นกีตาร์คลาสสิกได้แรงบันดาลใจตอนเห็น The Beatles เท่จังอยากเล่นกีตาร์ละ
ครับ
อืมก็เลยไปเรียนกีตาร์คลาสสิกตอนแรกๆก็ทำเป็นเล่นสนุกๆแต่ว่าไปๆมาๆมันชอบเองอ่ะมันใจรักเองก็ยิ่งเล่นก็ยิ่งเล่นเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นคือตอนนั้นอยากจะแข่งให้ชนะในระดับประเทศไทยในระดับสากลอะไรเงี้ยครับ
แล้วเป็นไงครับ ได้ไปแข่งไหมครับ
ก็ในประเทศไทยก็แข่งได้รู้สึกได้ที่สองของสยามบริการ
เออ
แล้วก็ไปแข่งที่อเมริกาได้ที่หนึ่ง
ตอนนั้นเดินทางเส้นทางต่อยังไงครับ
อยากจะทำงานเกี่ยวกับดนตรีอยากจะใช้ชีวิตอยู่กับเสียงดนตรี ทุกๆวันคิดว่านั่นแหละคือเป็นหนทางชีวิตเราละ
ทำไมตอนนั้นเลือกที่จะมาเป็นวาทยากรครับ
มันเหมือนกับอัดอั้นตันใจอะไรบางอย่างเห็นในข่าวต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะคนที่ประสบความสำเร็จส่วนใหญ่ทำไมเป็นฝรั่งหมดเลยทำไมไม่มีคนไทยบ้างผมอยากจะพิสูจน์ว่าคนไทยเป็นอินเตอร์ได้
อืม
ผมตั้งแต่เด็กมาแล้วผมคิดอย่างเงี้ยที่ว่าอยากจะทำอะไรที่มันมีผลกระทบกับโลกในฐานะที่เป็นคนไทย เริ่มศึกษาเรื่องเกี่ยวกับไวยากรณ์คนหนึ่งชื่อซูบินเมธา
สุบินเมธานี่เป็นใครครับ
เขาเป็นเหมือนกับฮีโร่ของผมเป็นไอดอลของผมเป็นคนแรกเลยที่จุดประกายผมว่าไอการที่เป็นคนเอเชียไปคุมวงฝรั่งระดับโลกเนี่ยมันเป็นไปได้ คือผมไปดูคอนเสิร์ตของเขาเนี่ยเขามากับวงออเคสตราใหญ่เบิ่มเลยเป็นร้อยคนเลยฝรั่งล้วนๆชื่อ New York Philharmonic วงนี้เป็น top ห้าของโลก
โอ้
ถึงเวลาปุ๊บเนี่ยเขาเดินออกมาโอ้โหอย่างสง่าผ่าเผยคนดูก็ตบมือให้เขาโอ้ผมนี่ขนลุกเลยผมแบบ นั่นแหละผมต้องการเป็นอย่างนั้น
มันยากมากที่จะไปถึงตรงนั้นได้ ในตอนนั้นรู้สึกว่าเราจะทำยังไงฮะ
อย่างแรกคือเริ่มต้นเดินหน้าก่อนคือเราไม่รู้หรอกว่าหนทางมันจะเป็นยังไงเพราะว่าทุกคนหนทางมันต่างกันหมดแต่ที่สำคัญคือเราเริ่มต้นเดินหน้าก่อน สิ่งแรกที่ผมทำก็คือหาประวัติชีวิตของคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านนี้เนี่ยว่าเขาต้องเก่งอะไรบ้าง
อืม
เขาต้องทำอะไรบ้าง
มีคิดไว้ก่อนไหมฮะว่าถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเราไม่ได้เป็นเราจะไปทำอะไรมีทางเลือกที่สองไหมครับ
ไม่คิดเลยผมคิดว่าอันนี้แหละมันเป็นอาชีพผมละ คิดเลยว่าต้องหากินที่เมืองนอกพอดีมหาลัยที่ออสเตรเลียเนี่ยครับผม
ไปขอคุณพ่อคุณแม่ยังไงครับ
จริงๆต้องใช้การต่อรองนิดหน่อยเพราะว่าเขาไม่ให้เรียนดนตรี อย่างเดียว ผมก็บอกเอางี้แล้วกันในเวลาเท่ากันสามปีผมสามารถเรียนจบสองสาขาเลย ทั้งธุรกิจให้ให้เขาแล้วก็ทั้งดนตรีให้ตัวผมเอง
ก็เลยบินไปที่ประเทศออสเตรเลีย เมืองชื่อว่าอะไร
วุลลองกองตั้งแต่วันแรกที่ลงจากเครื่องบินปุ๊บเนี่ยวันต่อไปโทรหาเลยว่าใครสอน conducting มั่งแถวนั้น
อ่า
อืมก็ได้ตัวมาคนหนึ่งท่านก็เป็นอาจารย์ที่เก่งพอสมควร
ครับ
ก็เขาอธิบาย concept ให้ผมเข้าใจว่าเออ conductor มันทำอะไรได้บ้างแรกๆเขาสอนการอ่านโน้ตสกอร์ของ conductor เนี่ยมันมีโน้ตยุบยับยุบยับยุบยับไปหมดเลยหน้าหนึ่งเนี่ยโอ้โหมันต้องอ่านโน้ตกี่ไม่รู้กี่บรรทัด
อ่ะแล้วเราจะไปฟอร์มวงจากไหนฮะ เราเรียนดนตรีก็เรียนกับ conductor เรียนก็เรียนคนเดียว
อืม
เรียนครูตัวตัว
ใช่ใช่
แล้วเราจะไปเอาเพื่อนที่ไหนมา อยู่ออสเตรเลียโดยเพื่อนคนไทยก็ไม่มี
ก็นั่นแหละ เขามีวงออเคสตราอยู่วงหนึ่ง เป็นวงแบบว่า amateur มือสมัครเล่นซึ่งโอเคเขามี conductor ประจำอยู่แล้วผมก็ไปดูเขาทุกวันเลยแล้วก็ก็ถือโอกาสตีซี้กับพวกคนในวงด้วย
แล้วยังไงต่อครับ เราไปฟอร์มทีมจากไหน
ก็วงนั้นแหละ <laughs> วงวงที่ผมไปดูแหละผมก็พยายามไป
อ้าวเขามี conductor อยู่แล้วอ่ะ
วงในนั้นเขาไม่ได้ จำเป็นต้องเล่นกับ conductor คนนั้นคนเดียวก็ใช้คนเดียวกันนี่แหละไปฟอร์มอีกวงหนึ่งตั้งอีกชื่อหนึ่งอ่าก็ก็พยายามแบบพูดจาหวานล้อมต่างๆนานาก็
แต่ละคนเล่นเก่งไหม
ก็พอใช้ได้เออก็
มีประสบการณ์อยู่แล้ว
ใช่เขาเล่นมาเป็นสิบสิบยี่สิบปีแล้วเขาใช้ได้
ไอเราเนี่ยเพิ่ง